เป็นไหนเครียดตอนนี้เนี่ย
เล่นมา
เออ เย้แตกสามว่ะกูไม่ได้ยิงเฮียเลย
ตายว่ะเกม
โอ้โห
ตาย
สวยเกมโอ้โหเรานี่แม่ง man of the match ว่ะ
ตีพี่มาดิเกมพี่อยู่หลังเอง
มันแตกไปห้ามันแตกไปห้าฮัลโหลมันเหลือตัวหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้ว
มันเหลือไปตัวหนึ่งมันเหลือตัวหนึ่งมันเหลือตัวหนึ่ง
เกมที่เกม
เยอะจังวะ
ใต้เรามาแล้วมี
ยู อาร์ Hacker ยู อาร์ Hacker เฉย มาโคเฉย มาโคเฉย
เพื่อน
โหอ้อมอ้อมมันจะยากอะดิ
เอา เอา
แม่งหัน แม่งพร้อมใจยิง
ขวาเข้า สวยเกมขวาเข้าขวาเข้า สวย ไอแดนดู
ตรงพี่แป๊บนึง
ตลกใช่ โทษโทษโทษ ฝนตกเฉยว่ะ ลมเย็น ตกป่า ลมเบาๆเรามานั่ง เอาเรื่องว่ะ
หน้าบ้านมึงโดนแล้วมึงมึงไม่ชาติ เอามันเอ้ย วิ่งมาแล้วเนี่ย หลังบ้านมีตัวหนึ่งอ่ะพี่เกม หลังบ้านมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมเข้าหลังบ้านให้แป๊บนึง เอาไอ้เหี้ย เออ มาแล้วอยู่เกม
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
หนึ่ง
สองในสองในสอง
สวยสวยสวย
มะพร้าวตาย
เหลือตัวเหลือตัวทาง ทางรถอะทางรถ เหลือรั้วตรงรถนะบัตรไอ้บัตรมอ
รั้วหน้าเหรอ
อืม
ไม่มีเสียงเดินแล้วอ่ะ
ไม่รู้เพื่อนยิงตายยัง
ตายมั้ง
โลน่าตายแล้วตัวผู้หญิงตัวแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวยพี่
แทงไม้เนี่ย
กูไป ไอ้ตี้ดิตี้ดิเลขสิบห้าไอ้ไอ้โอตี้สิบห้าสิบห้า อีกตัวเดียวสองตัวหนึ่ง
ในบ้านก็มี ไปไปโอ้โหแต่ หาย
หาย
วิธี